สวัสดีทุกคนนะ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง JDZ Gamer กันอีกเช่นเคย วันนี้เนี่ยไม่ได้จะมาเล่นตัวอะไร แต่จะมาทำอีเวนต์ 1,500 เพชร เนาะ คือฉันจะมาตามหาบลอสซัม จากอีเวนต์ ไอซูเปอร์ Pick up เนี่ย แต่ฉันไม่ได้จะมาตามหากุญแจ ฉันจะมาตามหาตัวเลย หรือว่าจะเป็นเทพีอัคคีสุด เทพอัคคีผีเสื้อสมุทรก็ได้เนาะ เนี่ยตัวบนเนี่ยได้หมดเลยยกเว้นกิกิ แล้วก็พระอภัยเนาะ ฉันก็จะมาตามหากันมาดูกันว่า 1,500 เพชรเนี่ยมันจะได้อะไรดีๆไหมถ้าเรากดโดน เริ่มที่ 100 เพชรแรกเลย โอ้โห เธอตรงกลาง อุ้ยกุญแจซูเปอร์อีกแล้วมาอีกแล้ว1อัน หมดไป200เพชรนะ หมดไป300เพชรเราได้มา100เพชรได้ทุนคืนมาเนาะ ทุกคนน่าเสียดายว่ะ โอ้กุญแจมาอีกละ มา บอสซัมหน่อยได้ไหม นะ บอสซัมมากลางหน่อย500เพชรสุดท้าย ได้มาอีก100เพชรนะทุกคน โอ้กุญแจซูเปอร์มาอีกละ เลข7เหรอ ได้100,000ทอง หูยฉันอยากได้บอสซัมอ่ะ ทุกคน มาอีก200เพชร โอ้โห กุญแจซุปเปอร์ และคือฉันต้องไปหาอีก ใช่ไหม ฉันถึงจะ ได้จี้ ฉันจะเอาจี้ชิ้นไหนดีทุกคน หมวกต้อนรับเนี่ยก็น่าสนนะ แล้วก็ บัตรเชิญเนรเทศ เศรษฐี หมวกเดี๋ยวลองไปคิดดูละกันว่าจะเอาอะไรดีเนาะก็สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวไปขอสู้ชีวิตต่อก่อนเผื่อได้บอสซัมหรือได้อะไรมาเพิ่มเติมเนาะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย โอเคก็สวัสดีทุกคนอีกสักรอบนะ ฉันก็ไปทำการเติมมา99บาท 1,500 เพชร อีกครั้งหนึ่ง เราจะมาสุ่มต่อกัน ต้องมานะ ขอกุญแจทุกคน กุญแจซุปเปอร์ หรือไม่ก็ บอสซัมมาเลยก็ได้ โหทุกคน เฮ้ยเราจะได้อะไรไหมเนี่ยอย่าได้แต่เพชรสิ 100,000ทองอีกละ โหทุกคนเราได้เพชรเยอะมากนะตอนนี้ โอ้ยผาไพมานีออกมาทำไมมีแล้ว มีแล้วเจ้าค่ะ นี่ฉันมีแล้วเจ้าค่ะ โอ้โหทุกคน99เพชรเราเอ้ย99บาทเรานะเนี่ย นี่ฉันไปเติม99บาทมาเลยนะ เร็วๆกุญแจซุปเปอร์ อีกสักอันไหม สักอันหน่อยอย่าออกแต่ทอง มาลีนาตัวยังไม่มีเลยอุ๊ย ได้กุญแจซุปเปอร์มาอีกหนึ่งอัน เฮ้ยทุกคน โอ้ยเดี๋ยวฉันขอไปดูโฆษณาแป๊บนึงนะ ไงก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งเนาะที่ฉันแบบว่าไปฟาร์มเพชรมาเมื่อวานที่ฉันบอกว่าจะดูโฆษณาให้จบเนี่ยฉันก็ไปดูเนาะแล้วก็ไปฟาร์มเพชรมาจนถึงวันนี้ ก็คือเราก็จะมาสุ่มต่อกันอีก 1,000 เพชรเนาะว่ากุญแจอีกหนึ่งอันเนี่ยจะออกไหม เพราะว่าฉันต้องการจี้อีกหนึ่งชิ้นนะหรือไม่ก็ขอให้กดได้ตัวดีๆก็ได้นะเดี๋ยวเราลองไปกดกันเลย 1,100 เพชรแรก ก็ได้100เพชรเนาะ100,000ทองหูย 100,000ทองอีกแล้ว เลข4คืออะไร100เพชรอีกแล้ว500เพชรสุดท้าย อุ้ยทุกคนน่าเสียดายมาก200เพชรเนี่ย โหจะไม่ได้เลยจริงๆหรอ โหย มันจะไม่ได้เลยจริงๆหรอ อีก200เพชรทุกคน อีก200เพชร โอเคทุกคน ฉันไปดูโฆษณามาเพิ่มนิดนึงเนอะได้มา500เพชร ก็500เพชรสุดท้ายละ ของวันนี้ โอ้ย ฉันขออะไรดีๆได้ไหมเฮ้ยอัคคีอยู่ฝั่งนี้ โหทุกคน เราจะไม่ได้อะไรดีๆเลยเหรอ เราได้แต่ทอง ฉันได้แต่ทองจริงๆนะเนี่ยแก มันยังแลกอะไรไม่ได้อะทุกคนเนี่ยคือฉันมีหมดแล้วอะ หมวกอันนี้ฉันก็มีแล้ว โหยขาดอีกอันเดียวอะ งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยฉันจะไปสู้ชีวิตก่อนนะทุกคนแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวฉัน กลับมาทำคลิปต่อฉันจะไปสู้ชีวิตก่อน สำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย ทุกคนฉันก็ได้ทำการไปรวบรวมเพชรมา 963 เพชร มาดูกันว่า 900 นี้เนี่ยเราจะได้อะไรเพิ่มไหม คืนนี้เนี่ยฉันมีบัฟ500 เพชรอีกนะ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยได้ 1,000 เพชรเนาะ แล้วก็บวกดูโฆษณาก็จะเอามาหาอีกเนาะ ขอกุญแจอันเดียว นะ 500 ลูกอมดาว 100,000 ทอง 200,000 600 เพชร โอ้ยทุกคนฉันต้องการ อะไรก็ได้ที่ฉันยังไม่มีอ่ะ ตัวก็ได้อ่ะ หรืออะไรก็ได้ ขอแค่ยังไม่มี 100 เพชรสุดท้าย ได้แต่ทอง คือตอนเนี้ย รวยทองมาก รวยแบบไม่ไหวแล้วทุกคน เราจะมารับเพชรเพิ่มกันนะ เราได้มา200 เพชรใช่ไหม ได้สักที เฮ้ย ได้แล้ว ทุกคน เราปิดเว้นละ โหยแต่ถ้ากดได้มารีน่านี่ก็คุ้มเหมือนกันนะอ่ะฉันกดให้หมดเลยละกัน อ่ะ 100,000 ทองไม่เป็นไรเนาะ โอเค ทุกคนเราครบแล้วนะ เราก็ได้ทำการปิดอีเวนต์สักที สักที ส่วนตัวเนี่ยก็ขอไปเลือกก่อนนะว่าจะเอาชิ้นไหนดี เพราะว่ามันก็น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นหมวกต้อนรับ หรือว่า หมวกกันขโมยมาเบิลเนาะ แล้วก็เป็นหมวก เอ้ย เป็นบัตรเชิญเศรษฐีเนี่ยทุกคนบัตรเชิญในประเทศเนาะ โอ้ยเน็ตฉันหลุดแป๊บนึงนะ โอเค มาละ มันก็จะมีจี้ไดนาไมต์เนาะ ซึ่งฉันก็แบบ ชิ้นนี้ก็ไม่ปลื้มนะจ๊ะ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่า เลือกระหว่าง ราชาที่ถูกเนรเทศกับตันหมวกขโมยมาเบิลแล้วก็หมวกต้อนรับนะ ทุกคนว่าฉันเอาชิ้นไหนดี ฉันเอาชิ้นไหนดี แต่ว่าฉันจะไปเลือก แบบหลังไมค์เนาะ ก็เป็นไงกันบ้างกับการทำอีเวนต์สุดสู้ชีวิต ขอให้คนเนี่ยเข้ามาดูคลิปนี้เยอะๆนะ เพราะว่าฉันเนี่ยตั้งใจทำมากคือดองเพชรอะประมาณ1วันเลยนะ แบบไปหาเพชรมาเพื่อที่จะแบบมาทำอีเวนต์ซึ่งมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆ แต่ว่าถึงแม้เราจะไม่ได้บลอสซัมอย่างที่เราตั้งใจไว้เนี่ย แต่เราได้ กุญแจซูเปอร์มา6ใบ ฉันก็พอใจแล้วแหละทุกคน ก็สำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย แล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนช่องฉันเนี่ยสามารถ donate มาทาง True Money Wallet ที่แปะไว้ใต้คลิปเลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้ะ เหนื่อยมาก